มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษนะครับคุณบอยวิสูตรแสงอรุณเลิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดูสวัสดีครับ
ท่านที่เป็นผู้ที่ชอบนักพูดให้กำลังใจให้ความรู้ให้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะรู้จักชื่อของคุณบอยวิสูตรผมมีโอกาสได้ฟังตอนนั้นพูดเรื่องการบริหารเวลา
ครับ ครับ ใช่ฮะ
วันนี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยคนนี้ ข้อมูลดีแรงบันดาลใจดีก็เลยขอให้มาเป็นคอลัมนิสต์พิเศษของเรา
ยินดีครับยินดีครับพี่ดูยินดี
นะครับ ยินดีเลยวันนี้เตรียมเรื่องอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
ผมเตรียมเรื่องนี้มาครับเรื่องความสำเร็จพี่ดูผมมีความเชื่อว่าจริงๆมนุษย์ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ
ครับ
ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งของชีวิตผมเองเนี่ยเป็นคนที่ จะเรียกผมเป็นนักเขียนก็ได้นะพี่ดูเป็นนะ
คุณแต่งเพลงด้วยเนี่ย
ถูกต้องผมจบวิศวะมาพี่ดูแต่ว่าก็ไปเป็นนักแต่งเพลงแต่จากนักแต่งเพลงกลายเป็นนักเขียนกลายมาเป็นนักพูด
จ้ะ ครับ
ก่อนหน้าที่ผมจะได้ทำงานเขียนงานพูดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ชีวิต ตกต่ำผมว่าผู้ชมทุกคนน่าจะรู้ดีว่าวงการเพลงในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมามัน
ด้วยการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
ถูกต้องมันแย่มากจนผมไม่สามารถเป็นนักแต่งเพลงได้
ครับ
นะครับผมก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าต้องขวนขวายทำยังไงจะดึงตัวเองกลับขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จหรืออะไรได้ถูกต้องมันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องศึกษาต้องแกะรอยว่าไอ้ความสำเร็จ
ให้มีวิถีชีวิตที่ดี
เขาทำกันยังไงผมก็อ่านหนังสือศึกษาและเอาพวกนั้นมาทดลองใช้กับชีวิต จนผมค้นพบว่าเฮ้ยความสำเร็จเนี่ยมันทิ้งร่องรอย
คุณกำลังบอกผมว่าความสำเร็จมันมีกลไกของมันถ้าเราหาเจอว่าทำยังไง เราจะเข้าสู่กลไกนี้และเราก็จะไปสู่ความสำเร็จเหมือนคนอื่นที่เราเคยเห็นได้ยินมา
ถูก ใช่ ใช่เลย มันเป็นวิทยาศาสตร์ผมใช้คำว่าอย่างนี้ ทุกวันนี้ผมพยายามจะนิยามตัวเองนะว่าสุดท้ายเนี่ยเราเป็นนักเขียนเราเป็นนักพูดแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมกำลังแกะรอยความสำเร็จ ผมอยากรู้ว่ามันทำยังไงได้กับคนคนหนึ่ง
อ้าวว่ามาเลยว่ามาเลย
มันง่ายมากพี่ดูผมอยากให้พี่ดูจินตนาการอย่างนี้สมมุติว่าพี่ดู
ครับ
ปิดเทอมแล้วจะพาลูกเที่ยว
ครับ
สมมติไปต่างประเทศ
ครับ
สิ่งที่พี่ดูต้องทำอันดับแรกคือพี่ดูต้องรู้ก่อนว่าจะไปประเทศไหนถูกไหมฮะที่ไหน
ใช่หนึ่งเราจะไปไหนดีมีเวลาเท่าไหร่งบประมาณประมาณไหน
ถูก ถูกต้องถูกต้องพอเรารู้ว่าจะไปไหนละข้อ2เนี่ยพี่ดูทำแบบที่พี่ดูพูดไปแล้วก็คือหาข้อมูลอาจจะดูว่ามีใครเคยไปแล้วบ้างอะไรยังไงเขาทำที่ไหนอะไรยังไง
เมืองนั้นมีอะไรพักที่ไหนโรงแรมอะไร
ถูกไหมหลังจากนั้นพี่ดูก็ทำสิ่งที่3คือพี่ดูก็จ่าย ค่าเดินทางนั้นจองที่พักโรงแรมถูกไหมครับ
ครับ
ผมจะบอกว่าความสำเร็จมันทำแบบนั้นเลยพี่ดู
เฮ้ย
มันมี3ข้อแบบเดียวกันเลยข้อแรกคือต้องรู้ก่อนว่าอยากจะไปไหนพูดง่ายๆคือเป้าหมายเขาต้องชัดเจนว่า ไอ้ความสำเร็จที่เราพูดกันเนี่ยอะไรคือความสำเร็จ แบบของเขากันแน่บางคนไปลอกความฝันคนอื่นไงพี่ดู
เพราะไม่รู้จักตัวเอง
ใช่คือเขาได้ยินมาว่าแบบนี้เขาก็อยากได้บ้างเช่นความฝันยอดฮิตของคนยุคนี้นะคือ1อยากมี100 ล้านเร็วที่สุดในอายุเวลาอายุน้อยๆ2อยากจะมี passive income อยากจะมีรายได้เข้ามาโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำงานแต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆเขาไม่ได้อยากได้จริงเขาแค่ได้ยินมาก็อยากได้ด้วย อันนี้เขาเรียกลอกฝันคนอื่นมากับ2คนส่วนใหญ่ครับฝันและกำกวมไม่ชัดเจน
เช่น
เช่นบอกฉันอยากมีความสุข
โอ้โหกว้างมาก
ถูกว่าพี่ดูนึกออกไหมฉันอยากมีความสุข
จริงจริง เฮ้ยก็นั่งอยู่นี่ก็สุขดีนี่หว่ามัน
ชีวิตฉันอยากมีความสุขถูกต้องเขาไม่สามารถนิยามได้ว่าอะไรคือความสุขแบบที่เขาต้องการพอมันไม่ชัดเนี่ยเหมือนพี่ดูไม่รู้จะไปประเทศไหนอะ
กว้างมากไป ปิดเทอมไปไหนดีลูก ไป บนโลกนี้แหละ
ที่มันเย็นๆสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ที่เย็นๆโอ้โห
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ของขั้นที่หนึ่งที่เราบอกว่าทำยังไงให้ฝันชัดเจนหรือว่าเป้าหมายชัดเจนก็คือว่าคุณต้องนิยามให้มันชัดเลย
งงเลย
ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณเรียกว่าสำเร็จในแบบของคุณ นะครับผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกมี3อย่าง
เอาแบบยอดฮิตไหมอ๋อคงแบบมา
มันมี3 อย่างซึ่งผมว่าเจ๋งมาก
อ๋อมันมี pattern เลยเหรอ อ่ะ
ผมอ่านหนังสือพวกนี้เยอะแต่ผมไม่เคยเห็นใครนิยามได้ดีเท่านี้นะครับคนนิยามนี่เขาคือนโปเลียนฮิล เขานิยามได้ดีมากเขาบอกมี3อย่างเรียกว่าความสำเร็จในชีวิตนะครับอย่างที่1มีคนที่เรารัก
ครับ
มีคนที่รักเรา
ครับ
และถ้าสองคนนี้เป็นคนเดียวกันด้วยเรียกว่าสำเร็จละสำเร็จแล้วอย่างที่ 1อย่างที่2เขาเรียกมีสุขภาพ
แจ่ม ครับ ตรวจเองนะฮะท่านผู้ชมว่าท่านมีไหมถ้าว่าท่านมีครบ 3ข้อนี้ไหม
ตัวเองตรวจเอง ถูกต้องนะฮะข้อ 2คือมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี เนี่ยเรียกว่าสำเร็จอีกส่วนหนึ่งละ ส่วนสุดท้ายมีเงินมากพอที่ทำให้ชีวิตมีทางเลือก และมีเวลามากพอที่จะใช้เงินนั้น หลายคนไปไม่ถึงตรงนั้น ผมไม่ได้บอกว่ารวยนะพี่ดูเข้าใจไหมฮะ มีเงินมากพอที่ทำให้
ไม่ต้องรวยผมแถมให้นะในทางศาสนาของเรานะ
เงิน ครับ
ถ้าทางเลือกของคุณเนี่ยอยู่ในระดับที่เบสิกไว้
อืม
หมายถึงว่าพอใจกับเรื่อง
อืม
ง่ายๆเนี่ย
อืม
คุณจะเป็นคนนั้นได้เร็วกว่า
นั่นแหละครับอัน
3 ข้อตรวจดูนะฮะ
นี้คือข้อแรกนะครับที่ผมบอกว่าถ้าเกิดคุณจะสำเร็จในแบบของคุณคุณต้องมีเป้าหมายชัดเจนวิธีทำเมื่อกี้เราบอกไปแล้วสำรวจตัวเองว่ามันชัดหรือยัง
ครับ
ข้อ2ง่ายมากแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำเหมือนการท่องเที่ยวเมื่อกี้เลยครับก็คือไปดูว่าใครเขาสำเร็จแบบที่เราต้องการแล้วคือใครทำได้แบบที่เราอยากเป็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ ถ้าข้อ2ก็คือ สมมุติจะไป ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นคุณไปดูข้อ 2
ไปดูซิว่าคนไปญี่ปุ่นเขาไปกันยังไงเขานั่งเรือหรือเขานั่งรถตู้หรือเขานั่งเครื่องบิน
เขาไปกันยังไงถูกต้อง ถูกถ้ายุคนี้คุณก็ไปดูรีวิวไปดูรีวิวเลยบางคนบอกเขาไม่รู้จักผมบอกเดี๋ยวนี้คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนเนี่ยแบ่งปันไอ้พวกเคล็ดลับพวกนี้ไว้ในเยอะแยะครับโลกโซเชียลทั้ง YouTube ทั้งเต็มไปหมด
ไปหาเลย ในโซเชียลของเขาอะไปหาดูผมยกตัวอย่างเลยนะ
สิ่งที่
ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมอยากเป็นนักเขียนนักพูดแบบคุณบอยวิสูตร
ผมก็อยากเป็นพี่ต่อ
คุณก็ไปหาเลยว่าบอยเขาทำยังไง
ใช่แต่เนี่ยหลายคนไม่ได้ทำเพราะอะไรรู้ไหมครับส่วนใหญ่เราคิดเองเออเองทำเองเพราะเรามักจะบอกว่าเราโตแล้ว
ถูกว่า
เราชอบคิดว่าเวลาเราเรียนจบแล้วเราไม่ต้องมีครู แต่ผมว่าไม่จริงนะทุกวันนี้ผมยังมีครูเรียนรู้ผ่านหนังสือผ่านสัมมนาผ่านอะไรเยอะแยะเพราะว่าผมรู้ว่า
ครับ ครับ
เราไม่ได้มีเวลายืดยาวพอที่เราจะต้องมานั่งศึกษาจากศูนย์น่ะ
อืม
มันมีคนทำไว้แล้วความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายแต่หลายคนชอบคิดเป็นเรื่องยาก
ครับ อืม
ข้อแรกคือมีเป้าหมายชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับ
ข้อ2คือไปดูว่ามีใครเขา
ไปที่เป้าหมายด้วยวิธีการใด
ทำได้แล้วใช่ไปศึกษาเขาข้อ3ลงมือทำด้วยความเชื่อมั่นพี่ดูรู้ไหมครับว่า เวลาที่เขาเก็บสถิติมาเนี่ย คนส่วนใหญ่ครับใช้ความพยายามในการลงมือทำอะไรสักอย่างกี่ครั้งก่อนที่เขาจะล้มเลิก
ห้า
5 ครั้งใช่ไหมครับโอ้โหเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากครับสถิติออกมาแล้วคือต่ำกว่าหนึ่ง
อ่ะ
ต่ำกว่าหนึ่งแปลว่า
ต่ำกว่าหนึ่งแปลว่าอะไร
แปลว่าคนส่วนใหญ่คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเลยครับ
ฉันคงทำไม่ไหวหรอก
ทำไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่เชื่อ
อ๋อคำว่าลงมือทำกับลงมือทำด้วยความเชื่อมันต่างกันมากเลยนะ
มันต่างกัน
มากเลยอ่ะ
มนุษย์จะไม่ลงมือทำในสิ่งที่เขาไม่เชื่อสมมุติวันนี้พี่ดูจะลงทุนในคอนโด แล้วพี่ดูไม่มีความรู้มีคนคนนึงมาบอกว่าโอ้โหคุณดูนี่คอนโดที่นี่เจ๋งมากเลย
คุณซื้อไปเหอะเดี๋ยวก็ขึ้นราคา
ซื้อ ถ้าพี่ดูไม่เชื่อเขาพี่ดูซื้อไหมไม่ซื้อสมมติพี่ดูเชื่อเขาแล้วพี่ดูไม่มีข้อมูลเรื่องพื้นที่ตรงนั้นพี่ดูก็อาจจะไม่ซื้ออีกแปลว่าคนเราจะทำอะไรเราต้องเชื่อก่อน
ไม่ซื้อ เชื่อจริงๆไม่หลอกตัวเอง
ถูกไหม ถูกต้องเราต้องเชื่อก่อนมันทำได้
เออ
เราคิดว่าอดีตเราเป็นยังไงปัจจุบันเราก็เป็นอย่างนั้นเราคิดว่าปัจจุบันเป็นยังไงอนาคตเราคงเหมือนเดิม
เออ
คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ได้ทำไอ้นี่ครับมันเป็นสาเหตุที่คนบอกความสำเร็จมันยากกว่าการซื้อทัวร์ไปญี่ปุ่น เพราะอะไรครับเพราะการ
เราไม่เชื่อแต่แรก
ถูกต้องเพราะการซื้อทัวร์ไปญี่ปุ่นพี่ดูแค่จ่ายตังค์จบแล้วถูกไหมแต่ความสำเร็จมันมีราคาที่ต้องจ่าย
ครับ อืม
หมายความว่าอะไรครับระหว่างทางที่ผมบอกเรามีเป้าหมาย
ครับ
เราไปดูแล้วก็ทำยังไงไอตอนลงมือเนี่ยแหละครับ
อืม
อุปสรรคมันจะไม่เกิดครับมันจะเกิดตอนเราเริ่มลงมือทำ ทีนี้หลายคนยอมแพ้ไปก่อนหลายคนไม่สามารถผมใช้คำว่าไม่สามารถ
อืม
control ความคิดได้
อืม
ผมไม่ได้บอกการกระทำนะครับความคิด มันเป็นตัวกำหนดการกระทำ
มันห้ามไม่ได้ว่าใจมันคิดว่าเฮ้ยสงสัยไม่ไหวว่ะ
มันเป็นอะไรที่แปลกนะพี่ดูยิ่งผมศึกษาเรื่องความสำเร็จเท่าไหร่ยิ่งประหลาดใจเท่านั้นพี่ดูรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ใช้เวลาคิด
ว่า
ไปกับในสิ่งที่เขาไม่ชอบ คิดถึงในสิ่งที่เขาไม่มีแล้วก็พยายามหาข้อเสียของทุกเรื่องอ่ะมันประหลาดมากนะครับ
จริง
คิดถึงในสิ่งที่เขาไม่ชอบวันทั้งวันคิดถึงคนที่ไม่ชอบร้านอาหารที่ไม่ชอบหนังที่ไม่ชอบคนนั้นคนนี้ไม่ชอบแล้วก็กลับมามองว่าฉันไม่มีอะไรด้วยฉันไม่มีฉันก็เลยทำสิ่งนั้นไม่ได้และไอ้สิ่งที่มีอยู่ก็แย่จังจุดนั้นจุดนี้ไม่ดี
เออ
พอข้างในมันเป็นอย่างนั้นนะครับจะเอาอะไรมา
มันบั่นทอนกำลังใจตัวเองตลอดเวลา
ถูกต้อง อันนี้มันเลยเป็นสิ่งที่คนบอกความสำเร็จมันยาก แต่ถ้าเกิดคุณสามารถ control ตรงนี้ได้ผมย้ำอีกทีว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าเหตุเหมือนเนี่ยผลมันเหมือนเลยครับ ถ้าคุณใส่เหตุไปปุ๊บ
เมื่อ1 บวก1 เป็น2ที่บ้านนั้น
ถูกต้องถ้าคุณไม่ได้สองเนี่ยมันระหว่างทางคุณต้องทำอะไรบางอย่างผิดแล้วแหละคุณต้องทดเลขอะไรบางอย่างผิด
บ้านเรา1บวก1ก็ต้องเป็น2ด้วย
แต่ถ้ามันเหมือนปุ๊บผลลัพธ์มันได้อย่างนั้นเลยแล้วผมจะบอกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่ทฤษฎีผมลองกับตัวเองแล้ว พี่ดูว่าจริงไหม
เสียดายเวลาหมด
ใครที่นะฮะ
ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับนี่คือกลไกสู่ความสำเร็จ3ข้อที่คุณบอยได้เล่าไว้ขอบคุณคุณบอยวิสูตรครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ดูขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนื้อหาดีๆแบบนี้ในรายการเจาะใจนะครับติดตามชมได้สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คนที่มาทีหลัง
อืม
ทำงานตำแหน่งเดียวกับเราแต่กลับได้เงินเดือนมากกว่า
อืม อืม
เราควรทำยังไงดี
อ่า
มา
ผมว่าง่ายมากครับกลับมาดูที่ตัวเองก่อน
อืม
คือบางทีเราจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรม
อืม
หัวหน้าไม่ยุติธรรมเจ้านายไม่ยุติธรรมบริษัทไม่ยุติธรรมเราจะแก้ที่ตัวเรายังไง
อันนี้เรามองฝั่งเราละ
ผมว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
เพราะเราไปแก้เขาไม่ได้
ถูกต้องพอกลับมาที่ตัวเองปุ๊บเนี่ยผมว่าเราจะ control ทุกอย่างได้ผมเชื่อว่าโลกนี้ต้องการคนเก่งเยอะพี่ดู ถ้าคุณคิดว่าที่ที่คุณอยู่เขาให้สิ่งที่คุณอยากได้ไม่ได้แต่ผมเชื่อว่ามีที่อื่นที่ต้องการเว้นอย่างเดียวคุณต้องเก่งจริง
หรือไม่คุณแสดงให้ที่เดิมเห็น
ถูกต้อง
จนเป็นที่ประจักษ์
ถูกต้อง